สเปคแรงแซงทุกงานปั่น บดสับ ยุคนี้ต้องเครื่องปั่นอเนกประสงค์พลังสูงจากเดนป้า รุ่น BL 317กำลังไฟสูงถึง 4,500 วัตต์ สุดในรุ่นระดับขุนพล ปั่นของแข็งงานหนักแค่ไหนกำลังไฟไม่มีสะดุด แรงกว่าใคร ในความเร็วรอบถึง 26,000 รอบต่อนาที เร็ว ละเอียดปรับเร่งเบาแรงได้ทุกระดับ โถจับถนัดมือมาพร้อมขนาดใหญ่จุใจได้มากกว่าถึง 2.5 ลิตร แข็งแรงคงทน ใบมีดสแตนเลสเกรด 304 ที่มาพร้อมความคมถึง 8 แฉกทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ พร้อมกันไปกับโถขนาดเล็ก 700 มิลลิลิตร และใบมีด 6 แฉกสำหรับบดสับอาหารได้ตามต้องการ ตัวเครื่องทำงานด้วยมอเตอร์ AC ความเร็วสูงแข็งแรง และมีระบบตัดอัตโนมัติเมื่อเครื่องร้อน คุณภาพเกินราคาแบบนี้มีให้แค่เดนป้าเท่านั้น เครื่องปั่นอเนกประสงค์พลังสูงจากเดนป้า รุ่น BL 317และของแถมอีกมากมาย พร้อมใบมีดทรงพลัง 8 แฉก สแตนเลสเกรด 304 พร้อมขนาดความจุตัวโถขนาด 2.5 ลิตร พร้อมโถบดสับทรงเตี้ย ใบมีด 6 แฉก ขนาด 700 มิลลิลิตร เราเพิ่มให้ไปอีกกับเดนป้า ชุดกล่องอาหารทนความร้อนและเย็นจำนวน 8 ชิ้น คละสี มูลค่า 450 บาท และยังรับเพิ่มไปอีกกับที่คีบสแตนเลส มูลค่า 250 บาท ทั้งหมดนี้ ราคาปกติรวมของแถม 4,290 บาท แต่วันนี้คุณจ่ายเพียง 1,390 บาทเท่านั้น หรือ add ไลน์ @mvmall ติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ mvmall.tv มีบริการเก็บเงินปลายทาง